ขาดทุนไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนักสุดละตั้งแต่เราเคยทำอู่ซ่อมพอร์ตมา
ทำงานหนักหน่อยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับรายการอู่ซ่อมพอร์ตนะครับ เราเดินทางมาถึง อี พี ที่ สิบเจ็ด กันแล้วนะครับ พอมาดู อี พี นี้ตอนเตรียมข้อมูล
ดมยาดมอีกแล้ว
<laughs> ขอดมยาดมหน่อย
สีเขียว
โอ้
สูตรอะไรครับอันนี้
น้ำมันหอมระเหยสูตรวาดะ อ่านชัดๆนะครับสูตรวาดะครับ
วาดะครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมก็จะรู้ว่าทำไมผมถึงต้องดมยาดมตั้งแต่ต้นคลิป
ครับ
นะครับ วันนี้เป็นพอร์ตของคุณปัน
ครับ
นะครับ อายุ สี่สิบหก ปี เช่นเคย ถ้าเรามาดูเรื่องของระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้ตาม life stage ตามอายุก็เป็นระดับ สาม คือปานกลางนะฮะ
ครับครับ
อ่ะ คุณปันก็มีโอกาสได้เข้ามาเปิดบัญชีกับเราเรียบร้อยแล้วทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ
ครับ
ได้ถึงระดับ สี่ แน่
ครับ
ก็เช่นเคยเหมือนเดิมไประดับ สี่ เป็นตัวตั้งต้น
ครับ
ในการที่จะบริหารจัดการพอร์ตให้กับคุณปัน คุณปันรับความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนได้ด้วย สินค้าโภคภัณฑ์ได้ด้วย เดี๋ยวคุณผู้ชมอาจจะต้องเตรียมยาดมคู่ไปกับผมด้วยนะครับ
ครับ
อี พี นี้
ตอนที่เราเตรียมข้อมูลเนี่ยเราก็ดมกันไปแล้วรอบนึงนะ แล้วพอเรามาถ่ายเราดมอีกรอบนึง
เออแต่เป็นโอกาสดีนะที่เราได้เจอคุณปัน
ครับ
นะครับ ก็จะได้มีโอกาสช่วยเหลือกันและพาคุณปันไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์ด้วยกัน
ครับ ครับ
นะครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดกัน พี่เก่งช่วยสรุปหน่อยว่าปัญหาของพอร์ตคุณปันตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยคืออะไร
ข้อแรกคือว่ารับความเสี่ยงได้ระดับ สี่ นะครับ
อืม
ควรจะมีหุ้นสัก ห้าสิบห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ แต่ว่าพี่ปันเนี่ยมีหุ้นไปแล้วเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
ก็เกือบปลดพอร์ตนั่นแหละนะครับเวลามันลงมาเนี่ยมันก็เจ็บหนัก
ครับ อืม อืม
นะครับ อันนี้เป็นสาเหตุที่เราควรจะมีกองทุนหุ้นเนี่ยในระดับที่กำลังดี ไม่น้อยไปนะ แต่ก็ไม่มากไปนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นเนี่ยลงทุนในหุ้นธีมเช่นเคยนะครับ
อ่า
ทำให้ขาดทุนลึกมาก
อืม
มากจริงๆ เดี๋ยวไปดูกัน
มากจริง
นะครับอันนี้ไม่ใช่แค่เปอร์เซ็นต์นะที่ลึกจำนวนเงินก็เยอะด้วยนะครับ
นะครับ อ่า ครับ
เพราะว่าพอร์ตของพี่ปันมีเท่าไหร่ครับพี่โต
ต้นทุนมา เจ็ดล้านห้ากับ เจ็ดล้านหก
ครับ มีตัวหนึ่งที่กำไร
มีตัวหนึ่งกำไรเออ
ครับ
แต่โดยรวมเนี่ย สองล้านสองที่ขาดทุนไป
หายไป
หายไปเลยนะครับเกือบ
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ในเรื่องหนึ่งไอ้ตัวเงินเนี่ย
ครับ
โอ้โห <laughs> อีกรอบได้ไหมครับ
รอบสุดท้ายแล้วก็น่าสงสาร
โอ้ ช่วยกัน มา มาช่วยคุณปันกัน
สงสารพี่ปัน
ครับ ไปดูรายละเอียดกันครับ
ครับ ในพอร์ตนี้มี สิบเอ็ด กอง
อืม
ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าสัดส่วนเนี่ยมันไม่ได้
อืม
นะครับ เริ่มกันที่ตราสารหนี้นะครับ มีอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ สองกองนี้ก็กำไรแหละ เพราะว่าเป็นกองตราสารหนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปกองอื่นที่เราแนะนำอยู่
อืม
นะครับ นั้นเริ่มไปก่อนละ
ไปเลยครับผม
ครับ
เอ๊ะเสียงโอเคไหมวันนี้โทนเสียงเขาโอเคนะ
ได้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 
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวข้ามไปกันส่วนที่เป็นกองทุนผสมนะครับกับกองอสังหาก่อน
ครับ อืม
นะครับกองทุนผสมเนี่ยมีอยู่ในพอร์ตโหสองอันนี้น้อยมากเลยนะครับมีอยู่ไม่ถึง
อ่า
หนึ่งเปอร์เซ็นต์รวมกันเนี่ยไม่ถึง
ครับ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขาดทุนไปทั้งสองกองเลย
โอ้
นะครับอันนี้ก็ต้องขายอยู่แล้ว
ครับ
นะครับแล้วส่วนที่เป็นมือขยับแล้วมือขยับแล้ว
โอ้มือขยับอ่าเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
ส่วนที่เป็นกองทุนด้านอสังหาเนี่ยปลายทางเรายังไม่จัดให้แอบเอาไปอุโมงค์มาให้ดูนิดนึงก่อน
ครับ
ไปกันต่อที่ก้อนใหญ่
อ่า
นะที่เป็นตราสารทุน
ครับผม
นะครับมีทั้งกระจุกในกลุ่มหุ้นจีน
อืม
นะครับพี่ปันเนี่ยลงหุ้นจีนรวมกันสองกองเนี่ยไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า
ครับ
แล้วขาดทุนกันจุกๆทั้งคู่เลย
อ่า
นะครับกองแรกที่เป็นหุ้นจีนเนี่ยโอ้โหอันนี้หนักสุดในพอร์ตลงไปสองล้านสอง
ครับ
นะครับสัดส่วนเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
อืม
สามในสิบเนี่ยหนึ่งในสามอันนี้ดีกว่าหนึ่งในสามของพอร์ตเนี่ยลงในหุ้นจีนหนึ่งกองแล้วกองนี้ขาดทุนไป
ครับ
สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ลงทุนหนึ่งในสามแล้วก็หายไปหนึ่งในสามด้วยโอ้โหน่าเสียดาย
อืม อืม โอ้โหครับ
นะครับ กองที่สองก็เป็นหุ้นจีนเหมือนกันลงไปเกือบล้านนะครับขาดทุนไป สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้หนักหมด
ครับ
ไปแน่นอนนะครับ
อ่าพาไปก่อนครับ อ่าหุ้นจีนเราพาพี่ปั่นออกไป
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวเราข้ามไปดูกองที่เล็กๆหน่อย
อืม
นะครับมีกองหุ้นไทยสองกองนะครับจ่ายปันผลกองหนึ่งปกติกองหนึ่งถือมาไม่รู้ถือนานเท่าไหร่แต่ว่าขาดทุนอยู่
อืม
นะครับขาดทุนไป สี่เปอร์เซ็นต์ บ้าง แปดเปอร์เซ็นต์ บ้างนะไม่ลึกแต่กำไรดีกว่านะครับดังนั้นกองทุนหุ้นไทยตอนนี้ไปก่อน
อืม อ่าโอเคไปด้วยครับ
ครับ
ทำงานหนักหน่อยนะครับวันนี้
เดี๋ยวจะมีอีกยังไม่จบนะอย่าเพิ่งไปไหน
อ่าอดทนไว้
นะครับไปกันต่อที่สองกองจุกๆอันนี้จุกจริง
อืม อืม
นะครับต้องทำเสียงโทนนี้เลยแต่ไม่รู้ทำเสียงโทนไหนแล้วเนี่ยนะครับเอากองแรกก่อนที่จุกมากแบบน้อยกว่า
ครับ <laughs> อืม อืม
นะครับลงทุนปลายทางนะเราไม่บอกชื่อต้นทางกองนี้ลงทุนปลายทางใน ARK Disruptive Innovation
เอาอีกแล้วชื่อนี้อาร์คมาอีกแล้ว
ARK มาอีกแล้ว นะครับเดี๋ยวพี่กราฟิกใส่ตัว K แล้วตามชอบนะฮะจะเอา K กี่ตัว
เออ
ARK ไปเลยนะฮะเอออันนี้ถอนหายใจจริงๆนะมันเป็น inner จริงๆ
เออ โอเค เอาจริงๆเราถ้าเราเป็นเงินเราอะแล้วเราเห็นแบบเนี้ยหนักจริง
อ้าวมาเจอเราตอนนี้ก็โอเคแหละนะครับกองนี้นะครับที่ลงใน
อืม
ARK Disruptive Innovation นะครับลงไป
ครับ
เจ็ดแสน กว่าขาดทุนไป เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับไม่อยากคำนวณแล้วนะว่าต้องฟื้นกี่เด้งนะแต่ว่าอันนี้ช็อกแล้วอ่ะไปกันถึงอีกอันหนึ่ง
โอ้ อืม อืม
ช็อกกว่านะครับ
อืม
ลงใน ARK เหมือนกันนะฮะเป็นซีรีส์ของเขานะ
อืม
ARK Genomic Revolution
อ่า โอ้โหเดี๋ยวกราฟิกขึ้นมาก็ต่อกันเลยนะสองกองเนี้ย
Revolution กันไปเลย
เออ
นะครับกองนี้ลงทุนไปเกือบล้านนะครับขาดทุนไป
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมปัดให้
โอเค
อันนี้เป็นตัวที่เจ็บหนักสุดละตั้งแต่เราเคยทำอู่ซ่อมพอร์ตมา
เออ จริง
รวม อี พี นี้ สิบเจ็ด ตอนเนี่ยนะครับอันนี้ขาดทุนไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เออ
ต้องฟื้น
อืม
สี่เด้ง
อือหือ
ฟื้นพี่อีกสี่เด้งนะ
อืม
ถึงจะได้แค่เท่าทุน
ครับ
นะครับคือต้องบวกไปอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะฮะ
นี่คือต้องได้สี่เด้ง
ครับ
ถึงจะได้กลับมาเท่าทุนโอ้โห
ครับ
หนักหน่วง
หนักหน่วงแล้วอันเนี้ยมันเป็นการขาดทุน เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ บ้าง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้าง ในยุคที่ดัชนี NASDAQ ทำ New All Time High รัวๆ
เออ
แปลว่าถ้าเป็นก่อนหน้านี้เจ็บกว่านี้อีก
ลงไปเยอะกว่านี้แน่นอน
ไม่รู้เป็นเท่าไหร่
อืม
นะครับ น่าเสียดาย
ทีนี้เรามาดูกันว่า สองกองที่หนักๆเนี่ยง่ายๆมันคือหุ้นธีมอะ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะหุ้นธีมเราเคยคุยกันมาหลาย อี พี แล้วว่ามันมีช่วงจังหวะของมันเนาะ
ครับ
เออเราเข้าไปแล้วเนี่ยบางทีเราเห็นเศรษฐกิจมันยังดีอยู่แต่ราคามันหายไปแล้วอะนะครับอันนี้ก็ต้องดูแลใกล้ชิดถ้าเราจะลงทุนในส่วนของหุ้นธีม
ครับ ครับ
นะครับแต่ถ้ามาเจาะรายละเอียดของกองที่คุณปันขาดทุนหนักๆเนี่ย
ครับ
อ่ะเราเห็นน่ะเขาไปลงใน ARK Genomic Revolution ธุรกิจนี้มันหมดความน่าสนใจไปแล้วหรือเปล่าฮะ
ครับ อย่างที่เคยพูดในหลายตอนนะ
เออ
ธุรกิจด้านนี้ดีต่อโลก
เออ
แล้วคนทำงานในบริษัทนั้นๆเนี่ยเขาก็ยังเข้มแข็งมุ่งหน้าทำงานเพื่อมีพัฒนาการใหม่ๆให้กับวงการการแพทย์นะครับ
อืม อืม
วงการชีววิทยานะครับ ซึ่งดีต่อโลกแน่นอน
อ่า
เรามีวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้ก็เพราะว่ามีคนที่ลงแรงใช้เวลาค้นคว้าสิ่งนี้มาก่อนแล้ว
อ่า อืม
นะครับ เราถึงได้รอดกันมาได้อย่างมาก อ่ะ อาจจะบอกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มันมีผลกระทบอะไรตามมาทีหลัง มีการค้นพบเพิ่มขึ้นอันนี้ไปว่ากันแต่ถ้าย้อนไป
อืม
ถ้าวันนั้นไม่มีวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มีคนเสียชีวิตมากกว่านี้อีกมหาศาลแน่นอน อ่ะวันนั้นเอาให้รอดไว้ก่อน
อืม ครับ
ถ้าคุณไม่รอดมาบ่นตอนนี้คุณก็ไม่รอดไง นั้นจะบ่นตอนนี้ก็ถือว่าโชคดีที่คุณรอดมาบ่นได้อ่ะ
อืม อ่า
อันนี้เป็นข้อหนึ่งนะครับ
ซึ่งจริงๆก็ต้องขอบคุณเขานะธุรกิจนี้บริษัทนี้ที่เขาทำเพื่อโลกนะ
ต้องขอบคุณ ครับ
อ่า
แต่ว่าพอความคึกคักมันหายไปเนี่ยนะครับ
อืม
อย่างที่บอกเราปล่อยให้มันขาดทุนลึกขนาดนี้เนี่ยมันน่าเสียดายนะ
อืม
ดังนั้นผมให้หลักง่ายๆเลยนะไม่ต้องไปคิดอะไรมาก
อืม
ไม่ต้องดูเทคนิคไม่ดูพื้นฐานเลยนะ
อืม
ถ้าขาดทุน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพ่นเลย
อ่า
นะครับ เพ่นออกมาตั้งตัวก่อนแล้วค่อยไปว่ากันใหม่นะครับเพราะว่าการขาดทุน
โอเค
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย การจะกลับไปเท่าทุนเนี่ย มันคือต้องฟื้นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มันยังพอมีความหวัง
อืม
นะครับ มันมีอะไรโลกสงบสุขนิดหน่อยนะครับ มีแนวโน้มอะไรมาบวกหน่อยเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มันโอเค
อืม
แต่ถ้ามันลงไปถึงลบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันมา
อืม
สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่มัน ผมนึกไม่ออกจริงว่าจะช่วยยังไง
จริง
นะช่วยได้เฉพาะเงินที่เหลือนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้น สองกองนี้นะ เป็น Themnomic ที่ไปลงที่ อาร์ค นะไปหมดเลย
ครับ ไปหมดเลยครับ
ครับ
เสียงดังฟังชัดดีมากครับเพราะว่าอันนี้จำเป็นจริงๆใช่
ครับ เขาฟังเราบรรยายมานานจนจนไก่ก็เริ่มซึมซับ
ใช่ครับ
ไปด้วยแล้ว
จริง
นะครับ ไปกันต่อที่กองสุดท้ายของพอร์ตต้นทาง อันนี้กำไร
อืม
นะครับ เป็นการลงทุนในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
อ่า
นะครับ กำไรอยู่ประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
นะ อันนี้ดีใจด้วยที่มันทำให้บวกขึ้นมาได้
อืม
สองแสน บาท
ครับ
จากทั้งหมดที่ขาดทุนไป สองล้านสอง
เยี่ยมครับ
มีตัวนี้ช่วยอยู่นิดนึง
อืม
นะครับ ก็ยังดี กองนี้เนี่ยต้นทางกำไรก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพอพาไปปลายทางเนี่ย เราขอปรับเป็นกองที่เราแนะนำดีกว่า จะได้
อืม
ดูแลได้ใกล้ชิดมากขึ้น
อ่ะไปด้วยกันอีกครับ
ครับ
โอเค ถ้างั้นสรุปพอร์ตของคุณปันนะครับ ก็คือต้นทุนทั้งหมดเนี่ยเจ็ดล้านหกโดยประมาณนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมูลค่าเหลือให้เรามาช่วยจัดการเนี่ยห้าล้านสาม
ครับ
นะครับ ก็ขาดทุนไปสองล้านสองประมาณ
ครับ
ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าขาดทุนก็เยอะนะครับ แต่ว่าก็ได้มาเจอกันนะครับ เราก็จะพาคุณปันไปดูแสงสว่างปลายอุโมงค์ด้วยกันครับ
ครับผม เปิดพอร์ตปลายทางมาเห็นความเรียบง่าย
อืม
แต่ทรงพลังนะ
จริง
นะครับ เรามีกันอยู่ แปด กอง ต้นทาง สิบเอ็ด กอง
อืม
นะฮะ มีการกระจายสัดส่วนอย่างกลมกล่อมขึ้นนะครับ จะเห็นว่าพอร์ตต้นทางเนี่ย ถ้าเป็นความเสี่ยงระดับ สี่ เนี่ย ปกติจะมีกลุ่มที่เป็นกองทุนด้านอสังหาด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่แนะนำนะครับ เราขอดูความชัดเจนกับอัตราดอกเบี้ย
อืม
นิดนึงนะเดี๋ยวถ้าจัดได้มันเริ่มขยับขึ้นเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเราพาเข้าไม่ได้ยากอะไรนะครับ
อืม
ดังนั้นส่วนที่มันควรจะเป็นกองทุนด้านอสังหา สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะไปกระจายให้อย่างอื่นก่อน ดังนั้นพอร์ตนี้นะครับ โดยโครงเนี่ยตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตราสารทุน หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นส่วนที่ปรับมาจากส่วนที่เป็นกองทุนด้านอสังหาแล้วนะครับ
อ่า
ถือว่าช่วยลดความเสี่ยงโดยรวมลงตาม risk spectrum ของวงการ
อ่า
นะครับ
ซึ่งจริงๆ โครงสร้างคล้ายกับที่เราทำใน อี พี ที่ สิบหก เนาะแล้วเราอธิบายไว้ด้วยว่ามันลดความเสี่ยงยังไง
ครับ ครับ
นะครับ ก็ไปติดตามดูได้
ครับส่วนแรกก่อนนะครับ
ครับ อืม
ตราสารหนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบ่ง สอง กองคู่ขวัญเหมือนเดิม
อ่า
ยังดีอยู่
ยังดีอยู่
นะครับ เค เค พี plus แล้วก็ เอ เอส พี D plus ขีด A แบ่งอย่างละครึ่งเลยนะครับกองละประมาณ
อืม
แปดแสน กว่าบาท ลงทุนมาแล้ว หนึ่ง ปีย้อนหลังเนี่ยได้มา สองเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ สวยงาม สาม เดือน หนึ่ง เดือนก็บวกหมดเลย T บวกหนึ่ง ใช้ปรับพอร์ตง่าย
อืม
ครับ ไปกันที่สินค้าโภคภัณฑ์ ยังเป็นกอง เอส ซี บี Gold H อยู่ยังอยู่กับทองอยู่นะครับ
อืม ครับ
รายวันอาจจะผันผวนนิดนึง แต่ว่าระยะกลางถือได้ เพราะว่า หนึ่ง ปีเนี่ยบวกมาแล้ว สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็
อืม
สาม เดือน หนึ่ง เดือนก็ยังบวกสวยงาม และเป็นกอง H นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเงินบาทแข็งค่ามาอีกนิดนึงแล้วนะครับถ้าท่านใดได้ดู
อ่า
Treasurist Fund Traffic Control ของสัปดาห์นี้นะ จะเห็นว่ามันมีปัจจัยมาจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐนะ ยู เอส Dollar Index ทำให้ไทยบาทเทียบดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ
อืม อืม
ปิดความเสี่ยงไว้ดีกว่า
ครับ
ถ้ามีกองให้เลือกได้
อ่า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เป็น เห็ด นะครับกินเห็ด
ครับ
กินต้มยำกันเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
กราฟิกฝากใส่รูปหม้อต้มยำไว้เตือนผู้ชมด้วยนะครับ ช่วงนี้
ขอน้ำข้น
<laughs>
ไปกันต่อที่กองตราสารทุนนะครับ
อืม
มีอยู่ ห้า กองกระจายไปทั่วโลกนะครับ แล้วก็กระจายกลุ่มให้ด้วย มีอยู่ สอง กองนะครับ ที่เป็นกองด้านเทค
ครับ
นะครับ อันนี้เนี่ยก็กระจายทั่วโลกอาจจะมีความคล้ายๆกับ
อืม
NASDAQ นะ แต่ว่าจริงๆแล้วกระจายมากกว่านั้น
อืม
นะครับ ตัวแรก เค เอฟ จี Tech A นะครับ กองนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดแสนกว่านะครับ
ว้าว
ย้อนหลัง หนึ่ง ปีบวกไป สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะ ย้อนหลัง สาม เดือน หนึ่ง เดือน บวกกันไปสวยๆนะครับ ถือต่อไป
อืม
อีกกองหนึ่ง เค เค พี จี เอ็น พี ขีด H นะครับ
อืม
มีการปิดความเสี่ยงอัตราแลกเปลี่ยนด้วยนะครับ กองนี้เนี่ยถ้าดูกราฟนะ ก็จะมีทรงคล้ายกับ NASDAQ แต่ว่าเขากระจายออกไปมากกว่า ฉะนั้นเนี่ยความผันผวนจะต่ำกว่า ดังนั้นผลตอบแทนก็จะย่อลงมาแต่ก็ยังบวกเยอะอยู่นะ หนึ่ง ปีเนี่ยบวกไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์กว่า สาม เดือน หนึ่ง เดือนก็บวกหมดเลย
อืม
นะครับ ไปกันต่อที่กลุ่มที่เป็นรายประเทศบ้างนะครับ หุ้นจีนแนะนำ เอส ซี บี ซี อี ตัวนี้เป็นกองทุนดัชนีนะครับ ลงทุนไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยผลตอบแทนย้อนหลังหนึ่งปีบวกมา หกเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่า
อืม
สาม เดือนบวกมา สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้
หุ้นจีนปีนี้ฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ว่าจะเห็นว่าหลายท่านเนี่ยมีกองหุ้นจีนยังขาดทุนอยู่เยอะ เช่นกองต้นทางเนี่ยก็คือถือมาตั้งแต่ที่มันเป็นยอดดอย
อืม
นะครับ ถ้าใครเนี่ยสามารถออกไปได้ก่อนนะ เอาเงินไปพักก่อน ที่ช่วงสักลงดอยมาสักขั้นหนึ่งสองขั้นเนี่ยแล้วเอาเงินมาพักก่อนนะครับ แล้วก็เอาไปทำอย่างอื่น แล้วกลับมาเข้าปีนี้สบายเลย
อืม
อยากให้เรื่องราวเป็นอย่างนั้นมากๆ
ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่บนดอยแล้วไม่มีใครพาลงไง
ครับ
เออก็ น่าเสียดายเนาะ
ก็ก็เนี่ยเดินไปจูงมืออ่าแล้วก็มาด้วยกันนี่แหละ
อ่า อืมโอเค
ครับ มามาเริ่มใหม่ที่จีนเหมือนกันแต่เป็นยุคที่เขากำลังเป็นขาขึ้น
ครับ
นะครับ ไปกันต่อที่อินเดียนะครับ อินเดียก็ยังมีอยู่นะครับ อินเดียเนี่ยเขาจบข่าวการเมืองไปแล้วนะครับ ช่วงประมาณเดือนก่อนเนี่ยมีความน่ากังวลว่าตกลงใครจะได้รับเลือกตั้งใหม่ปรากฏว่าก็เป็นท่านเดิมแหละ
อืม
ได้เป็นสมัยที่สามนะครับ
อ่า
ดัชนีหุ้นอินเดียก็เดินหน้าต่อนะครับยังทำ
ครับ
New All Time High กันรัวๆแทบจะรายสัปดาห์เลย
อืม จริง
นะครับ ก็ยังมีได้ต่อไปในสัดส่วน สิบเปอร์เซ็นต์นะครับทำไมอินเดีย สิบเปอร์เซ็นต์แล้วจีน สิบห้า ล่ะ
อืม
เศรษฐกิจจีนใหญ่กว่าอินเดียเยอะเลย
อ่า
นะครับ เราก็มีความเข้าใจเขานิดนึง
ครับ
อิงตามสัดส่วนนั้นอยู่บ้าง
อืม
นะครับ อาจจะไม่ต้องเป๊ะๆนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยจีนต้องเยอะกว่าอินเดีย
อ่า
นะครับ โดยหลักการ
โอ้
นะ อินเดีย หนึ่ง ปีย้อนหลังบวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ สาม เดือน หนึ่ง เดือนบวกกันไป สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ถือต่อไป
อืม
นะครับ กองสุดท้ายเรากลับมาที่แถวๆนี้บ้างนะครับ Principal วี เอ็น อี คิว ขีด เอ ลงทุนในหุ้นเวียดนามนะ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ทำไมเวียดนามถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ก็เพราะเวียดนามเล็กกว่าอินเดียอีกนะครับ
อื
มี ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าสมฐานะนะครับไม่ได้น้อยไปนะครับ
ม ครับ
ขณะที่มีมีมีก็ได้นะห้าเปอร์เซ็นต์นี่มันไม่ได้น้อยนะ
อืม
เราต้องดูแลมัน
ครับ
แต่ถ้าเกิดเขาได้กำไรดีเนี่ย มันก็มีผลกระทบด้านบวกต่อพอร์ตโดยรวมเหมือนกันไม่ใช่บอกว่ามี
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วมีประโยชน์ มีประโยชน์นะครับ ทำไม หนึ่ง ปีย้อนหลังบวกไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไง
อืม
นะครับ แล้วก็ สาม เดือน หนึ่ง เดือนก็บวกหมดเลยนะครับ เพราะนั้น แปด กองปลายทางอธิบายเรียบร้อยแล้ว ภูมิใจนำเสนอพี่ปัน
ครับผมเพราะฉะนั้นถ้ามาดูในส่วนของภาพรวมนะครับจากแปดกองนี้ย้อนหลังหนึ่งปีทั้งหมดเป็นไงครับพี่เก่ง
บวกไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
นะครับ แล้วก็ย้อนหลัง สาม เดือนบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่งเดือนก็บวกไป สามเปอร์เซ็นต์กว่า
โอ้
นะครับ อันนี้เนี่ย perform ทุกกรอบเวลา
จริงครับเพราะฉะนั้นนะครับก็คือ ต้นทุนทั้งหมด ห้าล้านสามแสนบาท ผลตอบแทนย้อนหลัง หนึ่ง ปีประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
และนี่ก็คือพอร์ตปลายทางที่เป็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ที่เราแนะนำให้กับคุณปัน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะช่วยบริหารจัดการเพื่อไปถึงปลายทางด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับก็หวังว่าคุณปันนะครับก็จะได้ข้อมูลที่เดี๋ยวเราจะไปช่วยกันจัดการต่อ
ครับ
ผู้ชมทุกท่านนะครับก็หวังว่าจะได้เรื่องของวิธีการคิดหลักการในการบริหารจัดการพอร์ตนะครับหากท่านใดเปิดพอร์ตออกมาเช็คแล้วช็อกนะครับสามารถส่งพอร์ตเข้ามาให้เราช่วยซ่อมในการอู่ซ่อมพอร์ตได้เลยเดี๋ยวเราจะขึ้น คิว อาร์ Code ไปให้นะครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดสาระดีๆนะคะ